ดงหนังตะลุงในรูปแบบหนังตะลุงคนนะครับ จะสนุกขนาดไหนครับก็ให้ทุกท่านติดตามรับชมได้เลยครับ
เฮ้ย
แต่เล่นดีเหรอ เออไอ้หนุ่ย กูเห็นว่ามึงเป็นคนที่มีความสามารถ แล้วกูอยากรู้ว่ามึงนี่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนไรหน่อย
อ๋อกูนี่เต็งเออจิตเขาโรงเรียนตารำ
ว่าศิษย์เก่าตารำนะ
เออ
แต่กูนี่ศิษย์เก่าโรงเรียนโอรวปัจจุบันนั่น ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน เอส เอ็ม อี โรงเรียนเตรียมแพทย์มีกรอบเม็ดน่ะ แล้วตึงนี้มึงเป็นโรงเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนตารำ มึงนี่มีความสามารถที่จะเล่นภาษาอะไรได้มั้งไงหน่อย
อ๋อภาษาจีนนี่กูตีหนึ่งเลยเต็งเออ
อ๋อภาษาจีน
เออ
นั่นกูลองตอบสอบเลย
เอาลองเลย
ถ้าภาษาจีนอย่างเช่นคำว่า กินข้าว
กะกาวกิน
กินก๋วยเตี๋ยว
เกี๊ยวกวยติน
กินหมี่
กีมิน
กินยำปลาหมึก
กึกยำปลามิน
ยำหอยแครง
แยงหอยแล้วคลำ
ตะว่ายำปู
ยูปั๊ม
ยำเนื้อ
เยื่อนำ
ยำไข่เป็ด
จีนไม่ขึ้นยำไข่เป็ด
อ๋อใช่ไม่กินยำไข่เป็ด
จีนว่าถ้าขึ้นยำไข่เป็ดแล้วโลทึกพุ่งขึ้นจังวะ
อ๋อ ใช่ได้ ตะวานาราธิวาส
กันนาราธิวา
สุราษฎร์ธานี
สุริตานาถ
พังงา
ปางัง
ภูเก็ต
เป็ดกู
ปัตตาลุง
พุงตะลัด
จัง
จะ
ว้าฮ่า จังเจ้ยๆก็เล่นไม่ได้อ่ะ
อ๋อจังเจ้ยเจ้ยเต้
เออจังเจ้ยเจ้ยเลย
กะจังเจ้ยเจ้ยกะเจยจังจังเลยกะ
ว้า กันนี้ภาษาจีนมึงเล่นได้แล้วใช่ไหม
เออเล่นได้
กันตีนี้ภาษาญี่ปุ่นมึงเล่นได้ไหมเนี่ย
อ๋อภาษาญี่ปุ่นกูกะตีหนึ่ง
อ๋อเล่นได้
เออเล่นได้
แต่ภาษาญี่ปุ่นอย่างเช่นคำว่าก้าวเกลียบ
ฮานามิ
รถเครื่อง
ซูซูกิ
ปัดลม
ฮาตาริ
ตู้เย็น
ฮิตาชิ
ตาผู้ยิ่งเหี่ยวแล้วไม่ลัง
เขาเรียกว่าพวกคันรูปิ
เอ้ยเนื้อกูเห็นเป็นคนที่ว่าเล่นได้หลายภาษา
มัน
แต่ใจกูไม่เห็นมึงเล่นภาษาไทยเลยเนี่ย
เบื่อกูเนี่ยเต็งเออภาษาไทยกูไม่จบเลย
สวยเหรอ
เรียนยาก มึงแล่แต่ก้องจริงเดียวเหยียกันไล่จริง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าต้นกล้วย ต้นกล้วยพอควันเลื่อนหนังตองก็อยากอะไรเลย
ก็เรียกยวก
เออมึงเรียกไม่ด้วยเลยกล้วยเด็กเดียวยวกปลื้อเรา
อ่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าใบมันนะ
ใบตอง
เออแล้วถ้าก็ไม่อยากไปยวกอ่ะ
อ่ะ
แล้วถ้าลูกมันนะ
ลูกกล้วย
แล้วถ้าก็ไม่อยากลูกตอง
อ่ะ
เอายกตัวอย่างเรา
อ่ะ
ไข่เป็ดตอนเอาเปลือกออก
ปอก
ไข่ไก่ตอนเอาเปลือกออก
ปอก
ไข่คนตอนเอาเปลือกออก
เจ๊ง
มึงเล่ตาละใจไข่เป็ดกับไข่ไก่แต่ก็ไม่เจ๊งกันล่ะ
อ่ะแล้วเจ๊งปลูกไอ้ก้อย เออแล้วเนี่ยหน่วยมึงอยู่บ้านมึงประกอบอาชีพอะไรอ่ะหน่วย
อ๋อกูอยู่บ้านกูทำการเกษตร
อ๋อทำการเกษตร
เออ
มึงทำอะไร
กูอยู่บ้านกูปลื้มดิปรี
ทำอะไรอ่ะ
ปลื้มดิปรี
แบบมึงแรงไอ้จัดทำอะไร
ว่าปลูกดิปรีเด้
อ๋อ แรงไอ้จัดปักปุยดีปลุย อ๋อนี่ปลูกดีปลี
เออ
แล้วดีปลีคืออะไรอ่ะหน่วย
ภาษากลางก็เรียกว่าเมล็ดเป็ดครับ
อ่ะ เมล็ดเป็ด อ๋อนี่ปลูกดีปลี
เออ
กี่ไร่มึงปลูกอ่ะ
ตั้งหมดตีกูปลูกนั้นสิบห้าไร่
เออ
ตอนนี้ได้รับผลแล้วสิบสามไร่
เอาแล้วจ้องไรนู่
แล้วมึงเล่แต่แหลกจ้องปีที่แล้วเด็กมันหยิกจับโปเกมอนเนี่ยมันเลยดิบดีกู
อ่ะ
จุนเลยจ้องไรอัน
บ้ากัน
แล้วมึงอยู่บ้านนายเต็งมึงทำอาชีพอะไรมึง
โอ้กูอยู่บ้านกับกูปลูกมาก
อ๋อปลูกมาก
อ่า
มากก็
มากล้องหนาเร่า กล้องหนามอย เพราะหนามอยแกเป็นเจ้าของต้นมากตึงเป็นเพื่อนกับกับหนามากหนามากแกปลูกก้อย แต่ละกันมากระว่างหนามากกับหนามอยเพราะแกเป็นเจ้าของต้นก้อยกับเจ้าของต้นมาก พอโยโย่ไม่รบมึงว่ารบอะไรกันโยโย่หนามอยมาลักต้นก้อยหนามาก หนามากก็จบปากตักมากหนามอยต้นกับหน้าปักร้อยหนามอยหนามาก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 
ไม่รวยเลย
อ้าว
เดี๋ยวมาต้นอยู่ฐานนะ นะครับเอาละครับเวลากระหลวงเลยมาพอสมควรนะครับนะกับผมทั้งสองคนก็กล่าวกันว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม